ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง วันที่ สี่ สิงหาคมนี้เตรียมประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ โดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในการประชุมนะคะ แล้วก็จะสรุปรายละเอียดหารือ ในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ข้อจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สี่จุดหก ล้านครัวเรือนวงเงินกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ในการรับสิทธิ์ช่วยเหลือครั้งนี้ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครัวเรือน ซึ่งได้รับการยืนยันจากคุณปราโมทย์เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนา และก็เกษตรกรไทยเปิดเผยว่าได้รับหนังสือแล้วก็ได้รับการติดต่อจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ แจ้งว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ โดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ พร้อมกับมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน ซึ่งลงทะเบียนไปแล้ว แปดจุดห้า แสนครัวเรือนใช้งบประมาณกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท และพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ ซึ่งมีการอนุมัตินะคะ ยกเลิกไร่ละพัน จ่ายเป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่จุดหก ล้านครัวเรือน รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครัวเรือน ติดตาม สี่ สิงหาคมนี้มีข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ